ตอนนี้กำลังเดินทางไปหัวหิน แต่ว่าฝนตกแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่าจะตกแบบนี้ทั้งวันหรือเปล่า ประมาณว่าอุ๊ยอยากกินลิ้นจี่
เฮ้ยน่ากินว่ะร้านเนี้ย
มีหวานก็หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
เอา
ลูกชิ้นหมูปิ้งไหมคะ
เอาไหน เอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ N1แล้วก็ไส้กรอกแดงหนึ่งนะคะ
แล้วก็เอานี้สองไม้ค่ะ
ลูกชิ้นหมูสองไม้ราดน้ำจิ้มหรือแยกดีคะ
ราดไปเลยค่ะ
ราดไปเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอุ่นร้อนให้สักครู่นะคะ
ไปคนละไม้ เดินทางต่อ ฟ้าเปิดแล้วฝนหยุดแล้ว เราจะมากินร้านนี้กัน ทางเข้าเหรอ <laughs> ว้าวไข่เจียวทอดกระเทียม
นี่ยังไม่ได้ถ่ายสี่ช่องเลยนะ กิน
โหยไข่เยอะว่ะ
เออ เห็นแต่ยัง
ผู้ที่จอดแน่นมาก วาย สถานีต่อไปปางช้างหัสดิน เริ่มเลย นึกถึงตอนนั่งรถไฟมาเที่ยว
เลี้ยวเขาเลี้ยวเขา
แต่มันไม่ข้างหน้าไม่มีเขียนว่าปางช้าง
ถึงแล้วบอกถึงแล้ว
ตรงไหนอะ
นี่ไงข้างหน้านะอ่านดิเนี่ย ใช่ไหม
ที่จอดรถค่ะ
อันนี้3 4ให้กับเหมือนให้ทำกับช้างเนาะแต่ว่าถ้าเป็น bareback riding อะค่ะเหมือน คุณจะได้ตะกร้ากล้วยคนละหนึ่งตะกร้าเนาะเดินไปเป็นวิวภูเขา ก็เป็นลายทองเขาตัวใหญ่นิดนึงแต่ว่าเราสามารถกอดงวงเขาได้เลยลายทองเขา
อืมตัวผู้ตัวเมียคะ
ลายทองเป็นตัวเมียค่ะอายุ 32 ปี
อ๋อตัวเมีย
ชื่อแฟนเพจ
อันนี้เดี๋ยวพี่เขา take care ให้
เอาไม่รู้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะอันเข้ามา
ค่ะไป ที่เขาได้เลย
หน่อต้นกล้วยฮะหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมพวกหัวอาหารเนี่ยให้เขากินเพราะเขาไม่มีฟัน
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เขาชื่อทองคำนะครับเขาอายุ 48 ปี
อืม
ตอนนี้ค่ะเขาเตี้ยและอ้วนตอนนี้เราไดเอทเขากินเฉพาะต้นกล้วยกับต้นหญ้าอย่างเดียวเพราะว่าในผลไม้มีผลน้ำตาลมากๆเขากินมากเขาอ้วนนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
เวลาอ้วนมากก็ตกมัน
ตัวนี้กินได้ไหม
อันนี้บุญมี
ใช่
ใช่ไหม
และเห็นหน้าที่เห็นเป็นสีเขียวๆอะไรเงี้ยอันนี้คือยานะฮะพ่นให้เขา
ค่ะ อ๋อกำลังจะถามพอดีเลย
อันนี้ฮะอันนี้ยังสาวหน่อยก็คืออายุ32 ปีชื่อลายทองนะฮะ
อ่า อ๋อลายทองตัวนี้
แล้วก็เล็กสุดก็อายุ16 ปี
สงกรานต์ใช่ไหม
ใช่
นี่ใครคนของเขา
ไป
กินหญ้า ถ้าคือพอเขา thank you เราค่อยป้อนเขา
อ๋อเขาส่งเสียงก่อนใช่ไหม
กินหญ้าอยู่ จริงๆในต้นหญ้าเนี่ยมีสีเขียวนะฮะเขาชอบคลอโรฟิลอยู่
อืม
ให้เขา thank you ก่อนแล้วค่อยป้อนสัมผัสได้ครับเขาโอเค
Thank you thank you จับหน่อยได้ไหม Thank you
เอางี้เลยฮะง่ายๆเลย คุณยืนที่ ยืนฝั่งนี้ ยืนฝั่งนี้เลยยืนข้างๆเขาเลยยืนข้างเขาเลยก็มองกล้องฮะมองกล้อง action เร็วเบอร์สูงแล้ว
จับได้ไหมคะ
ได้ action เร็วเบอร์สูง
Thank you ถอนหายใจ
เหนื่อยแล้วนะ จะหมดแล้วเนี่ย
ลายทอง จับได้ไหม
อยากได้กล้วยเลย
อันนี้หนูจับได้ไหมคะ
สงกรานต์ขอกล้วย
อาบไหมไม่เปียกหรอ
แบบ
เขาชอบใช่ไหมคะเนี่ย อืมมันร้อนอะเนาะ กินน้ำไหม อ๋อ ป้อนเองโอ เออเออเข้ามาดิ อันนี้คือกินอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
นี่
หลับตา
เฮ้ยถ่ายดิตอนกำลัง
อืม
ถ่ายรูปช้างถ่ายวิดีโอค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่แบบเราจะสามารถสัมผัสช้างได้แบบอย่างใกล้ชิด
อืม
มีข้างในอีกใช่ไหมคะ
หมดแล้ว จบแล้วทริปที่มีอยู่
เที่ยวรู้ไม่มีรูปกับช้างเลยมันมีแต่มันไม่สวยอะอ้วน
ไว้นะครับหรือถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนรสชาติใดรสชาติหนึ่งแจ้งได้เช่นกันนะครับ
แค่นี้ก็
อะไรนะ
จะเอาภาพมาวันนี้แหละ ภาพมาวันจันทร์แล้ว
อันนี้ก็คือรอห้องพักประมาณ 20-30 นาทีถึงจะเข้าได้นะคะ
วันนี้มัน
เออสวย ห้องดีมาก อุ้ยห้องน้ำ เครื่องดื่มเลือกฟรีได้หนึ่งอย่าง
เขาเลยเขาเป็นอะไรไม่รู้
อุ้ยก้อนอะไร สบู่ก็คือเลือกกลิ่นได้ตรงหน้า reception เขาจะให้เลือกมี3กลิ่นก็คือตะไคร้ มะลิแล้วก็ กล้วยไม้อันนี้เราเลือกเป็น jasmine กลิ่นมะลิมา แล้วก็ตรงนี้ มีกระเป๋าให้ด้วยเผื่อว่าแบบ ใครจะถือของใส่ของลงไปเดินเล่น แต่ว่าไม่ได้แจกฟรีนะ ปกติแบบมันจะเป็นป้ายแขวนใช่ปะแต่อันนี้เป็นแม่เหล็ก ก็คือติดที่หน้าประตูได้เลย
ของห้องด้วยเด็กขับรถ เธอไม่เหมือนเด็กขับรถ
ฉันจะไปนู่น เธอ
ไม่ฉันจะเอาไปลงในนี่ไง
อาหารครบแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ มาเมื่อกี้
ลืม
เรียบเยอะมาก อยากให้ดูสภาพการกิน เห็นไหมไม่เห็น หมดแล้ว
ฝนตกเหรอ ฝนตก
มีเลย วาย ใจ เอา โอเค เอาสองอัน เดี๋ยวจานร้อน เหลือคนละอันอันเดียว ก็ต้องกลัวกับนูเทลล่า
อันต้องล้างละ
อืม นานนะ ใช่ถั่ว
เนี่ยแบบไม่ใส่อะไร
อืม บ๊ายบาย เจอทางขวา ไปอีกใช่ไหม
เห็นภาพ ตั้งกล้องไว้
หัวเสือ
เออ นี่ตอนนี้
ไม่เป็นไร ห้องไหนห้องนี้
เมนูน้
เฮ้ยน่ากินอ่ะ ค่ะ
ำเยิ้มๆเลย ชอบกินนมกรอบ สั่งขยะไปแล้วพอ
เดี๋ยวลองดูอันนี้
ไอติมเลย
อันนี้ก็อร่อย
ไอติมอร่อย อร่อย กินอันนี้มันเริ่มจืด
บาบิด ขนมเปี๊ยะ
เค้กช็อกโกแลต อ่ะไวมาก